สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2563 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามประเด็นของฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจวันนี้นะครับหัวข้อของเราเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
อือฮึ
ในช่วงตลาดหน้าหนาวแมนยูเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการขยับขยายเสริมนักเตะเพิ่มเติมนะครับเราเคยทำในดีลของบรูโน่ แฟร์นันด์สไปแล้ว
อืม
ใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมลองไปไล่ดูใน playlist ของเจาะประเด็นได้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งดีล
ครับ
นะในตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างโอเดียน อิกาโลแมนยูไนเต็ดยืมมาในวันท้ายๆเลย
ครับ
นะก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงวันนี้เราจะมาดูกันสิว่านี่จะเป็นดีลที่ใช่หรือจะเป็นเพียงแค่ดีลแบบไฟลนก้นเท่านั้น
อืมอืมอืม
อืม
นะครับข้อมูลวันนี้น่าสนใจมากๆจากทั้งบรรดากูรูอดีตนักเตะซึ่งเขามองสองมุม
อืม
มองทั้งมุมที่โอเคเข้ามาแล้วน่าจะช่วยทีมได้หรือมองในมุมที่ดึงเข้ามามันก็ไม่น่าจะสร้าง Impact อะไรกับทีม
แล้วเอามารวมกับบทวิเคราะห์ของ2สื่อ
ถูกต้อง
อย่างฟุตบอลวิสเปอร์แล้วก็ Sky Sport ด้วย
ครับ
นะครับอ่ะเราลองมาดูในมุมที่บอกว่าอิกาโลน่าจะเป็นดีลที่คุ้มกับแมนยูก่อนว่ามันมีเหตุผลอะไรที่มันมารับรองบ้างนะครับอย่างแรกเลยแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการกองหน้าธรรมชาติจริงๆเพื่อแบ่งเบาภาระของอองโตนี่มาร์ซิยาวกับเมสันกรีนวูด
อืมอืม คือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า โอเดียน อิกาโลเนี่ย แมนยูควรจะเอาตั้งแต่ซัมเมอร์แล้ว
ครับ
เพราะว่าพวกเขาเสียโรเมลู ลูกากูไปแต่ไม่ได้กองหน้าคนไหนเข้ามาแทนที่ก็ฝืนใช้เท่าที่มีอยู่ และทีเนี้ย เดิมทีกองหน้าก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วมาคัส แรชฟอร์ดดันมาเจ็บหนักอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่มีกองหน้าคนใหม่เลยเนี่ยมันส่งผลต่อ squad depth ของแมนยูไนเต็ดแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
อืม
ครับคือในช่วงซัมเมอร์เขาพยายามใครที่ตามข่าวจะเห็นว่าแมนยูตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้าคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดเลยแต่
อืม ครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายก็ดึงมาไม่ได้สักคนเดียว
ใช่ครับก็ มันมีตัวอย่างนะที่ทำให้เห็นว่าทำไมถึงต้องการอิกาโลอย่างหนึ่ง
อืม
ดูเกมก่อนที่อิกาโลจะมาคืออิกาโลตกลงได้แล้วแต่ยังไม่ได้บินมาก็คือเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันล่าสุด
ครับ
ที่เสมอ 0-0 ถูกไหม ในเกมนั้นๆเนี่ยตอนที่จะต้องทำการเปลี่ยนเกมจริงๆอ่ะพอไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดแล้วตรงมานั่งอ่ะมันไม่เหลือใครที่จะเปลี่ยนที่แบบเป็นตัวรุกอาชีพหรือเป็นกองหน้าอาชีพแล้ว
อืมอืมอืม
เกมนั้นสุดท้าย2คนสุดท้ายที่เปลี่ยนลงมาคือดาโล ถูกไหมกับลินการ์ด และเราลองมองดูรายชื่อกองหน้าของแมนยูไนเต็ดที่มีในซีซั่นนี้
อืม
มีอองโตนี่มาร์คซิยาวมีมาคัสแรดฟอร์ดมีเมสันกรีนวูดมีทาฮิตชอง
จริงๆเนี่ยไทชองเราจะนับเป็นปีกก็ได้
ถูกต้อง
อืม
และมาคัสแรชฟอร์ดโอเล่กุนนาโซชาก็พูดเองว่าเขาจะได้เล่นเป็นปีกซ้าย
อืม
คุณดูขุมกำลังอะว่าพี่มีกองหน้าแค่นี้ มันเห็นตั้งแต่ต้นซีซั่นเราเคยพูดกันเรื่องตลาดนักเตะแล้วว่าแมนยูอะ
อืม
มี จุดด้อยคือ squad depth
อืม
อืม
เราซึ่งการซื้ออีกาโร่อะผมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าจะซื้อมาแทนแรดฟอร์ดแค่ชั่วคราวนะผมว่ามันเติมตรง
อืม
squad depth หรือว่าความลึกของเชิงขุมกำลังได้จริงๆ
อืมครับเอาผมถามมุมนี้ดีกว่า
ใช่ครับ อืม
สมมุติว่า แรดฟอร์ดไม่เจ็บเนี่ยแมนยูยังควรจะซื้อยืมอิกาโลมาใช้งานไหม
ผมว่าก็ต้องควรเอาอยู่แล้วเพราะผมแสดงความเห็นมาตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วว่าตอนที่คุณรู้ว่าโรเมลูลูกากูอยากย้ายตอนนั้นแมนยูมีข่าวกับใครมาริโอมันซูคิด
อืม อืม
เฟร์นันโดยอเรนเต้สุดท้ายไม่ได้สักคน และสุดท้ายพอไม่ได้สักคนเมื่อช่วงซัมเมอร์ปัญหามันก็เกิดขึ้นจริงๆคือ squad depth ไม่เพียงพอแมนยูไนเต็ดถึงต้องมาเอาโอเดียนอีกาโลในเดือนมกราคม
เดี๋ยวเรื่องนี้ที่โบ๊ทพูดเนี่ยคล้ายๆกับที่แกรี่นีวิลพูดเลยเดี๋ยวมันจะอยู่
อืมอืมอืม
ในท่อนอีกท่อนหนึ่ง
นะครับมาดูมาร์คฮิลช์กันหน่อยเขาบอกว่านี่แหละนี่เป็นศูนย์หน้าในสไตล์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดไป
ครับ
นะที่กำลังตามหาอยู่แล้วก็ได้อิกาโลมาใช้งาน
นะครับมาร์คฮิวนี่ก็เป็นอดีตกุนซือหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็น
อืม
อดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดด้วย
กองหน้า
นะเขาก็ออกมาแสดงความเห็นถึงอีกาโร่เนี่ยนะครับว่ากองหน้าสไตล์เนี่ยผีแดงขาดจริงๆนะครับเพราะว่า คือบางครั้งเกมฟุตบอลเขาบอกว่ามันก็ต้องการนักเตะบางคนที่สามารถเอาชนะ กองหลังคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ๆได้บ้างเหมือนกันในขืณะที่แมนยูไนเต็ดจะเห็นว่าหลายๆเกมไม่มีผู้เล่นสไตล์นี้เลย
อืม อ ม อ
ใช่ครับ
ื
บางเกมมันต้องการผู้เล่นอย่างเงี้ยแล้วซึ่งจริงๆอิกาโร่สามารถทำให้เห็นมาแล้วตรงจุดนี้
ม
บทวิเคราะห์จากฟุตบอลวิสเปอร์อีกหนึ่งสื่อเขาก็มีเขียนไว้เหมือนกันว่า ตอบโจทย์นี่คือกองหน้าสไตล์ที่สามารถมาพักบอลเชื่อมเกมใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเข้าปะทะได้ด้วย
อืม
เคยทำให้เห็นมาแล้วในเกมเมื่อปี 2015 ตอนนั้นอยู่กับวัตฟอร์ดนะครับเกมที่ชนะลิเวอร์พูล
อืม
อืม
3-0 ถ้าใครจำกันได้นะ ตอนอยู่วัตฟอร์ดแล้วเกมนั้นชนะ 3-0 ยิงไป2ลูก
อืม
แล้วเกมนั้นเขาบอกว่าเอาชนะมาร์ตินสเกอร์เทลซะจนแบบเขาใช้คำว่า out muscle อ่ะคือแบบร่างกาย
อืมราบคาบเลยสู้ไม่ได้เลย
ละคือแพ้ความแข็งแกร่งเลยอ่ะ
อืม
มาร์ตินสเกอร์เทลก็ไม่ใช่ตัวเล็กถูกไหมครับ
ครับ
อืม
แต่อีกาโร่แข็งแกร่งกว่า
อืม
อืม
แล้วก็หรืออย่างเกมที่เจอกับสเปอร์ที่ชนะสเปอร์ได้ก็เอาชนะเอริกไดเออร์นี่เขายกเป็นคนๆให้ดูเลยนะว่าตัวใหญ่ๆคนนี้สู้ได้
อืม
อืม
คืออันเนี้ยผมก็เห็นด้วยกับมาร์คฮิวส์แล้วก็ฟุตบอลวิสเปอร์มากๆคือ
ครับ
ฟุตบอลเนี่ยมันจะเล่นบอลภาคพื้นอย่างเดียวไม่ได้หรอก คือถ้าถามถึงกองหน้าสไตล์ความเร็วจัด เอา speed ไปวัดกันเนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้เป็นรองทีมไหนนะ
มีดูจะมีเยอะไปด้วยซ้ำ
ถ้า ดูจากแรชฟอร์ด มาร์คซิยาวหรือแม้แต่ปีกอย่างแดเนียลเจมส์
อืม
เรื่องของความเร็วไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องของแรงปะทะ เวลาที่คู่ต่อสู้ลงไปรับลึกเนี่ย บางทีความเร็วอ่ะพอมันไม่มีพื้นที่มันไม่ได้โจมตีได้ตลอดไง มันต้องมีคนที่ทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถเล่นบอล
อืม
direct แบบที่ควรจะเป็นด้วย บอล direct ของแมนยูที่ผ่านมาถามว่ามีไหมมีนะครับ
อืม
เช่นเกมใหญ่ๆที่พวกเขารับลึกแล้วรอสวนกลับ direct โยนขึ้นหน้า ให้พวกเจมส์แรชฟอร์ดมาร์ซิยาลวิ่งแข่งกันไป
ครับ
แต่มันมีบอล direct อีกวิธีหนึ่งคือเวลาที่แมนยูเป็นฝ่ายบุก แล้วคู่ต่อสู้ลงไปรับลึก บอล direct จากกองกลางอ่ะที่คุณต้องป้อนเข้าไปเนี่ย มันต้องมีคนที่พักบอลได้ด้วยซึ่งที่ผ่านมาหลายครั้งเวลาแมนยูแก้เกมอ่ะเราอาจจะเห็นเมสันกรีนวูดลงมาเล่นเป็นหน้าฝั่งขวาตัดเข้ามายิงได้
อืม อืม
แต่มันแทบไม่เห็นแมนยูไนเต็ดแก้เกมลงมาแล้วโยน bomb เข้าใส่ตรงกลางสนามแล้วได้ประตูเลย
อืม
ผมมองว่าจริงๆไม่ใช่แค่บอมอย่างเดียวนะคือบอลเลียดแต่ยัดเข้าไปให้กองหน้าพิงและพักเนี่ย
อืม อืม
อืม
ผมว่าแมนยูไนเต็ดตรงนี้หายไป
อันนี้จริง
อืม
ผมมองว่ามาร์คซิยาวอ่ะถามว่าทำได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ผมมองว่ามาร์คซิยาวจริงๆเราดูเขาเราก็รู้ว่าเขาไม่ใช่สายแบบไปพิงอะไร
อันนี้จริง ครับ
อืม
ขนาดนั้นอ่ะเขาเป็นสายจริงๆต้องมีบอลกับเท้า
สายพริ้วด้วยซ้ำไป
และเลี้ยงจี้ เราเห็นภาพชัดว่าอิกาโร่น่าจะเข้ามาสร้างในจุดนี้ได้ผมก็เห็นด้วยกับที่มาร์คิวแล้วก็ฟุตบอลวิสเปอร์บอกมาเหมือนกัน
อืม ครับคือมันเคยมีเนี่ยแหละเมื่อเร็วๆนี้การดึงเอาสลาตันอิบราฮิโมวิชเราพอจะนึกภาพให้มันเห็นแบบนั้นได้
ครับ
ครับ
นะแต่ว่าอิกาโลอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับสลาตันหรือว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ดีกับกว่าสลาตันแต่เรายังเชื่อว่าเขายังสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าแนวรุกของแมนยูในชุดนี้
ใช่ครับผมว่ามองไปที่ชื่ออองโตนี่มาร์คซิยาวแรดฟอร์
อืมอืม
อืม
ดเมสันกรีนวูด ผมว่าอิกาโลดูจะเห็นภาพชัดเลยว่าแข็งแกร่งกว่าจริงๆเอาแค่ความแข็งแกร่ง
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเก่งกว่านะ
อย่างเดียวนะ
อ่ะ
แต่ถ้าวัดเชิงกายภาพล้วนๆเนี่ย
แข็งแกร่งนะ
ครับ
เออ
เรื่องกายภาพเรื่องของร่างกายอย่างเดียว
ใช่
ครับ
นะทีนี้ครับมาดูสถิติอิกาโลมีสถิติยอดเยี่ยมสมัยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ฟุตบอลวิสเปอร์บอกก็คือน่าจะเข้ามาแล้วผนึกกำลังกับบรูโน่แฟร์นันส์ได้อย่างไม่ยาก
อันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ เขาบอกว่าสมัยอยู่วัตฟอร์ดเมื่อปี
อืม
2014 ถึง 2017 เนี่ย ผลงานใช้ได้เลยนะ 99 นัดยิงไป 39 ประตู ตอนนั้นประสานงานกับทรอยดีนี่
อืม ครับ
แล้วก็ย้ายไปลีกจีนนะครับ ฉางชุนหยาไถนะครับ แล้วก็ผลงานก็ถือว่าไม่เลว แต่จุดที่น่าสนใจคือในฤดูกาล
อืม
2015-16 ที่เขายิง 15 ประตูกับวัตฟอร์ดเนี่ย มันมาจากโอกาสทองของเขาหรือว่าค่า expected goal เนี่ย 15.58 ครั้ง
โอ้โห
ยิงโล่งๆ ยิงจ่อๆเนี่ย
เออ
15.58 ครั้ง แล้วเขาเปลี่ยนได้เป็น 15 ประตู
โอ้โห
นั่นหมายความว่าเขาใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองนะไม่ค่อยหมูหกเท่าไหร่
ครับ
โอกาสที่ควรได้เขาก็ยิงได้
อื
ใช่
ใช้คำนี้
ใช่ใช่นะครับ
ม
นอกจากนี้เมื่อมองจากการที่แมนยูไนเต็ดไปได้บรูโน่แฟร์นันส์มา ที่มีสถิติ 29 แอสซิสต์จาก 3 ซีซั่นกับ Sporting Lisbon มันดูแล้วมันค่อนข้างชัดเจนว่าเวลาบอลถ้าเกิดจากบรูโน่ป้อนให้อีกาโลได้
อืม
ถ้าให้เขาได้จบแบบ จังๆสักทีหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูได้สูงจริง
อืม
ครับคือผมดูเกมกับแมนยูกับวูฟแฮมตันที่เสมอกันเป็นเกมเดบิวต์ของบรูโน่
ครับ
แฟร์นันด์สนะผมสังเกตเห็นจุดหนึ่งว่ามีหลายๆ ครั้งที่เขาพยายามจะส่งบอลเนี่ย เข้าไปในเขตโทษของคู่ต่อสู้แต่มาร์ซิยาวเก็บบอลไม่ได้แดน
อือฮึ
ครับ
เจมส์เก็บบอลไม่ได้เพราะฉะนั้นการได้นักเตะที่มีรูปร่างแบบนี้
อืม
มันน่าจะสอดคล้องกับสไตล์หรือว่าวิธีการเล่นแนวทางการเล่นของบรูโน่
แล้วก่อนที่บรูโน่จะย้ายมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีสถิติคือการสร้างโอกาสทองเนี่ย
อืม
ทั้งซีซั่นเนี่ยประมาณ 32.48 ครั้ง
ครับ
อยู่อันดับ 8 ของลีกเลยนะ
โอ้โห
ซึ่งถือว่าไม่ดีเท่าไหร่
คือมันไม่ดีสำหรับ
อืม
ทีมใหญ่อ่ะ
คือพูดชื่อว่าแมนยูไนเต็ดอ่ะคุณต้องอยู่อันดับต้นๆสิในแบบคุณจะลุ้น
อืม ครับ
top four อ่ะคุณก็ต้องอยู่ 4-5 อันดับแรกสินี่คุณอยู่อันดับ 8 ของลีกในการสร้างโอกาสทอง
ถูก
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
อืม
เมื่อคุณได้บรูโน่เข้ามา
ต้องเพิ่มจุดนี้ด้วยนะ
คุณต้องเพิ่มจุดนี้และพอจุดนี้มันสูงขึ้นน่ะคุณไปดูต่อกันที่มาร์ซิยาลจะยิงคมขนาดไหน
อีกาโร่จะได้รับโอกาสและทำได้ดีขนาด
อืม
อีกอโลถ้าได้โอกาสไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเนี่ย
ไหน
ครับ
จะแปรเปลี่ยนสิ่งที่บรูโน่สร้างได้มากขนาดไหน
นั่นแหละสำคัญ
อืม
ใช่
นะครับคือจริงๆดีลนี้ไม่ได้แบบแมนยูก็ไม่ได้ถึงขนาดเอามาแล้วถ้าใช้งานไม่ work มันก็ไม่ได้ขาดทุนน่ะ
ยืมตัว
เป็นการยืมตัวอย่างน้อยก็จ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะซึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้ใช่เป็นจำนวนที่มัน over อะไร
อันนี้มุมที่ work นะ
อันนี้เป็นมุมที่ work นะครับทีนี้เรามาลองดูอีกมุมหนึ่งนะครับเหรียญมี2ด้านเสมอเช่นเดียวกันนักเตะซื้อเข้ามามีทั้งด้านดีมีทั้งด้านที่ไม่ดีการยืมตัวอิกาโลก็มีคนที่มองว่าไม่ work เหมือนกันแล้วก็มองว่าเนี่ยจะเป็นดีลที่แบบเป็นไฟรนก้นของแมนยูคือไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว ว่างสุดดึงมาง่ายสุดก็เลยเลือกคนนี้เอามาก่อนค่อยคิดทีหลังนะครับพอเมอร์สันกับชาลีนิโคลัส2กูรูของ
เอามาก่อน
Sky Sport บอกเลยว่าเนี่ยคือความเสี่ยงของแมนยูไนเต็ดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถหาตัวเลือกที่ดีกว่านี้ได้
เขามีการยิงประเด็นไปถึงเรื่องของการที่นักเตะก็ไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้ว
อืม
คือ ไปอยู่ตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2017 ใช่ไหมเท่ากับว่า 3 ปีหลังสุดอยู่กับประเทศจีนอย่างเดียวเลยแล้วซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศจีนอ่ะ
ครับ อืม
ลีกจีนมันยังค่อนข้างมีเขาเรียกว่า
เรื่องของคุณภาพยังต่างกันอยู่
คุณภาพ
มาตรฐานยังต่างกับพรีเมียร์ลีก
มาตรฐาน
เขาไปอยู่กับ
2ทีม
2ทีมนะครับแล้วทีมล่าสุดเนี่ยคือ
ครับ เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้เซิน
เซี่ยงไฮ้เซิ
เซินหัว
หัว
นหัวทีมแรกเนี่ยคือฉางชุนหยาไทยนะครับฉางชุนหยาไทยเนี่ยอยู่2ปีจริงๆตัวเลขอะดีนะ36ประตูจาก55เกม
อืม อื
ส่วนกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ย10ประตูจาก19เกม
ม
มันก็โอเค
ตัวเลขโอเคเลยแต่อย่างที่บอกว่ามาตรฐานพอมันต่างตรงเนี้ย
อืม
ทางเมอร์ซันแล้วก็ชาลีนิโคลัสมองว่าในระยะสั้นอาจจะเห็นความแตกต่างแต่ว่าระยะยาวเขามองว่าคนนี้ก็ยังเรื่องคุณภาพยังไม่เหมาะเขามองว่าตัวที่เคยตกเป็นข่าวด้วยอย่างเช่นคาวานี่เนี่ยยังอยู่ใน
อืม
list ที่ดูจะ สูงกว่า ทางด้านของอีกาโล
หรือแม้แต่ซาโลมอนรอนดอน
อืม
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 คนนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เคย
ครับ
work กับนิวคาสเซิลมาก่อนแล้วด้วย
เพิ่งเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยคือแบบเหมือนเพิ่งสัมผัสมาหมาดๆอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
เออ
ครับคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของบางทีมันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของความรู้สึกเรื่องของสถิติตัวเลขต่างๆนะเขาอาจจะดูจำนวนประตูยิงลีกจีนได้เยอะแต่ถ้าวัดจากมาตรฐานแล้วเอาไปหาร 4อ่ะ
อืม
อืม
พอกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ใครจะไปรู้บางทีเนี่ยมันก็มีมุมที่เฮ้ยโหมาแล้วแบบยิงยิงยิงได้ต่อเนื่อง
อืม
อันนี้คือพอลเมอร์สันกับชาลีนิโคลัสเขามองในเรื่องของเชิงคุณภาพเลย
ถูกต้อง
ใช่ก็ผมว่ามันก็มีมุมที่ก็ต้องฟังไว้เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมองว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะจริงๆ ถ้าเราเอาแค่ชื่ออย่างเดียวเลยผมว่าไอ้ชื่อที่เคยตกเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันมีชื่อที่ดีกว่านี้นะ
อืมถูกครับ
นะครับแกรี่เนวิลครับเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่าในดีลระหว่างแมนยูไนเต็ดกับโอเดียนอิกาโลเนี่ยเป็นการเจรจากัน38นาทีก่อนที่ตลาดหน้าหนาวจะปิด
อืม
แบบได้เสร็จสิ้นอ่ะก่อนตลาดปิด38นาทีซึ่งมันไฟลนก้นนะ
นี่เหมือนเป็นระยะเวลาในเกมเลยนะเหมือนกับที่เราซื้อนักเตะภายในเกมเลย
อืม
อ่า
38นาทีเพราะฉะนั้นนี่คือการดำเนินการที่แย่มากๆ
คือเมอร์สันกับนิโคลัสมองไปที่ตัวอีกาโลแกรี่เนวิลสับไปที่บอร์ดบริหารของแมนยู
เขาอยู่แมนยูจริงๆไงเขารู้วงใน
อ่า เนวิลบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดต้องการกองหน้าอย่างแบบไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าแรชฟอร์ดเจ็บไปหลายเดือนแต่ที่ไม่ชอบก็คือดำเนินการซื้อที่แบบล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงลูกากูแจ้งสโมสรตั้งแต่กุมภาพันธ์มีนาคมปีที่แล้วว่าจะย้ายออก
ปีที่แล้วนะครับ
แถมปล่อยอเล็กซิสซานเชสไปอีกเท่ากับจริงๆมันควรจะซื้อตั้งแต่ซัมเมอร์เหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นรายการ
ใช่ใช่ผมบอกเลยว่าพูดคล้ายกัน
แต่แมนยูเพิ่งมาทำในเดือนมกราคมนี้เท่ากับว่ากองหน้าคนเดียวเนี่ย บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดใช้เวลาคิด9เดือน
นี่สำคัญเลยคือเนวิลจี้เลยครับว่า9เดือนกับการหากองหน้าคนเดียวและ
แล้วได้อิกาโล
ใน38นาทีก่อนปิดตลาด คุณคิดดูอะ คุณรู้สึกไง
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอก7ปีหลังสุดเนี่ยแมนยูไนเต็ดซื้อตัวรุกแย่มากราดาเมลฟาลเกาอังเคลดีมาเรียเมมฟิสเดปายคือเขาบอกอีกาโลอาจจะโอเคกับแมนยูก็ได้เพราะว่าลูกครอสถ้าเกิดเพื่อนเปิดเข้ามาอาจจะเข้าชาร์จลูกกลางอากาศได้ดีแต่ที่แน่คุณทำแบบนี้มันเป็นการบ่งบอกเลยว่าการบริหารงานการจัดลำดับความสำคัญในการซื้อนักเตะหรือยืมตัวคุณมีปัญหาจริงๆ
อืม อ่า
ครับเนวิลไม่ได้มองเรื่องของความสามารถของอิกาโลเลย
ใช่
มองข้ามไปมอง
สับไปที่ไฟลนก้น
ลึกกว่านั้น มองลึกไปที่การบริหารจัดการนะการเรียงลำดับความสำคัญของบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดทำไมถึงปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปถึง2ตลาด9เดือนเต็มๆเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะมีแฟนแมนยูไนเต็ดตั้งข้อสงสัยว่านี่มันคือการเสริมทัพ
คือ
ที่ดีแล้วหรือ
เออ
บอร์ดแมนยูชอบเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้บอกว่าบอร์ดเชลซีผมดีนะเพราะก็โดนด่าเหมือนกันแต่ของแมนยูอ่ะใครที่ดูจริงๆจะรู้ปัญหามันเป็นอย่าง
ครับ
อืม
นี้มาตลอดเพราะอะไรตั้งแต่โชเซ่มูรินโญ่อยากได้กองหลังคนใหม่
ไม่ได้
มีข่าวกับโทบี้อัลเดเวเรลมีข่าวกับแฮร์รี่แม็กควาย ไม่ซื้อ และสุดท้ายก็ต้องมาซื้ออยู่ดีในยุคของ โอเล่กุนนาโซชา
ครับ ซื้อเฟร็ดมาโดยที่มูรินโญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำ
บางตำแหน่งโค้ชอยากได้ตั้งนานแต่ไม่ซื้อให้ตอนแรกและท้ายที่สุดพอปัญหามันเกิดขึ้นชัดเจนก็ต้องซื้ออยู่ดี
อืม
นี่มันเป็นแบบนี้กี่หลายครั้งแล้วไง
โอ้ยบ่อย
แล้วคุณลองคิดภาพตามนะถ้าแมนยูได้กองหน้าสไตล์ที่มันแตกต่างกับแรชฟอร์ดมาร์ซิยาลตั้งแต่ซัมเมอร์ผมว่าผลงานของแมนยูซีซั่นนี้จะดีกว่านี้
จริงๆย้อนไปได้ตั้งแต่ถ้าได้แม็กควายตั้งแต่มูรินโญ่ยังอยู่
อืม น่าจะจบน่าจะดี
ถูก
ผมว่าป่านนี้มันจะเริ่มมี
ขึ้น
กระดูกสันหลังของทีมมากขึ้นทีละตำแหน่งไปแล้ว
อ่า
สรุปง่ายๆบอร์ดแมนยูทำแต่ทำช้าจัง
อืม
ใช่
เออนะครับก็เลยเกิดเป็นข้อสงสัยอ่ะแต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับโลกของฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใครจะไปรู้อิกาโลมาอาจจะพิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาทหักปากกาเซียนทุกด้าม
นั่นคือปัญหา เป็นไปได้ทั้งหมด
เป็นไปได้ครับ
แต่สมมุติถ้าไม่ดีก็ยังเชื่อว่านี่แค่ยืมตัว
ใช่
ผมว่าจริงๆบอร์ดหรือว่ารวมไปถึงโซชาด้วยอาจจะคงคุยกันแล้วว่าเอาแค่อีกาโร่ก่อนก็ได้
อืม
work ไม่ work รอดูจบซีซั่น
อืม
จบซีซั่น ถ้าไม่ work เดี๋ยวเราไปหาไอ้ที่มันเกรดดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราเสีย
คนใหม่
อืม
ตังค์เอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะแมนยูไนเต็ดเองก็เป็นทีมที่มีเงินเหมือนกัน
อืม
ผมมองว่าโดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าโอเคถ้าดูจากทั้งการที่เป็นแค่ยืมตัวและเอามาตอบโจทย์อยู่เหมือนกันสำหรับกองหน้า
นะครับ
ครับ
คือถ้าใครดูการเล่นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยพักหลังอองโตนี่มาร์ซิยาลเล่นเป็นกองหน้าแล้วไม่ work เลย
อืม
โดนวิจารณ์หนักมากโดนวิจารณ์พอๆกับอันเดรสเปเรราเพราะโอเคแหละโซชาอาจจะบอกว่ามาร์ซิยาลเหมาะเป็นกองหน้าแต่ด้วยสไตล์ของเขาอะที่มีความเร็วและเลี้ยงกินตัวดีบางทีนะครับท่านผู้ชมในช่วงที่มาคัสแรชฟอร์ดเจ็บแบบนี้ ผมว่าน่าให้มาร์ซิยาลกลับไปเล่นปีกซ้ายไปเลยแดเนียลเจมส์ฝั่งขวาไปแล้วคุณเติมโอเดียนอิกาโลมาเป็นกองหน้าบรูโน่แฟร์นันด์สกลางรุกระบบ
อืม
4-2-3-1 ไปเลยผมมองว่าแบบนี้มันมีโอกาสจะ work เพราะอะไร
อืม
work เพราะว่าบรูโน่นัดที่เจอกับวูฟแฮมตันน่ะ เขาเจอกับนักเตะที่เป็นปีกธรรมชาติจริงๆแค่แดเนียลเจมส์
อืม
พอมองอีกฝั่งนึงอ้าวคุณเห็นเปเรล่าคุณเห็นควนมาต้า มันมีตัว speed น้อยไปหน่อย playmaker ทำงานลำบากแต่ถ้าเกิดจัดเซตตามที่ผมวิจารณ์ไว้อะผมมองว่าบรูโน่เวลามองขึ้นหน้าเขาเลือกบอล
อืม
direct ได้
อ
ครับ
คุณมองออกซ้ายคุณมองออกขวาคุณคุม
ืม
tempo ให้มันเร็วได้
อืม
ผมว่าถ้าเกิดแมนยูเล่นแบบ basic basic ไปเลยเหมือนที่ผมวิจารณ์เนี่ย ผมว่ามันน่าจะรีดศักยภาพได้ทั้งตัวของบรูโน่แล้วก็โอเดนอีกาโลด้วย
อืม
หรือถ้าเล่นกองหน้าตัวเป้าตัวจริงแล้วไม่ work ใช้มาร์ซิยาลไปก่อนก็ได้
อืม
ถ้าแรชฟอร์ดหายเจ็บเร็วกว่านั้นก็แรชฟอร์ดตัวจริงปีกซ้ายมาร์ซิยาลกองหน้าเหมือนเดิมแต่ถ้าเกมไหนมาร์ซิยาลไม่ work ขึ้นมาเราค่อยเปลี่ยนเอาอีกาโลลงมาแทนมาร์ซิยาลก็ได้
อืม
มันมี option เพิ่มเติมอยู่แล้ว
คืออย่างน้อยอ่ะซื้อเข้ามามีตัวเลือกเยอะดีกว่าขาด
ใช่ใช่
ผมขอสรุปได้ไหมสำหรับของผมเอง
อืม
ไม่ยาวสั้นๆผมว่าดีลนี้คือดีลไฟลนก้นแต่เป็นไฟลนก้นที่ต้องทำ
อืม
และสมเหตุสมผล
ใช่ไม่ดีก็ค่อยว่ากันใหม่ในซัมเมอร์
อืมนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยทั้งอิกาโล
ประมาณนั้นนะครับ
ที่โดนวิจารณ์นะว่าที่โดนค่อนคอร์ดเราใช้คำนี้ดีกว่าที่โดนค่อนคอร์ด
เออ
คุณไปเล่นเกมบางเกมตอนนี้คุณหาอิกาโลมาอยู่ในทีมแมนยูไม่ได้นะแต่ถ้าคุณไปเล่นฟีฟ่าออนไลน์4 เนี่ย
โอ้โห
คุณไปซื้อตัวอิกาโลมาเสริมแมนยูได้เลยนะ
อ่า
เราเจอมาแล้วครับ
เออ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมา FIFA Online 4 นะครับมีคนจัด full team แมนยูไนเต็ดโดยใช้
เออ
บรูโน่
บรูโน่
และอิกาโล
เป็นจอมทัพอิกาโลเป็นศูนย์หน้าฝั่งซ้ายแรดฟอร์ดฝั่งขวามาซิยาว
เออดังนั้นในถ้าใครอยากเล่นเกมจริงๆตอนนี้ก็มีกิจกรรมเล่นเกม
เออ
ถูกต้องนะครับการแข่งขัน
ใช่ไหม
FIFA Online 4 ระดับประเทศนะครับสยาม eSport Game Fest by Nescafe กระป๋องนะครับเหลือเปิดรับสมัครตอนนี้อีก50ทีมเองนะ
50 ทีมสุดท้าย
นะครับใกล้ที่จะเต็มแล้วแล้วก็เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 200,000 บาทใครที่เป็นเซียน FIFA Online 4 ก็สมัครเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวจะเจอกับพวกเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับฝากติดตามนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นกับเรื่องราวของ โออิกาโลกับแมนยูไนเต็ด
อืม
นะครับติดตามดูกันต่อไปก็ฝากรับชม 2 ช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe กับ Siamsport ด้วยจะ 400,000 sub แล้วนะครับฝากด้วยนี่เป็นทั้งหมดของรายการครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามหมดหน้าที่ของเรา 3 คนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ